พี่หนูปวดท้องขี้อ่ะ
เออเดี๋ยวกางเต็นท์ห้องน้ำให้แป๊บนึงเออรอแป๊บนึงนะ ไปดูรีวิวเต็นท์ห้องน้ำดีกว่าครับว่าเต็นท์ห้องน้ำของ Navigator ใช้แล้วเป็นยังไงที่เนี่ยมันไม่มีห้องน้ำเดี๋ยวมาดูอันนี้คือเต็นท์ห้องน้ำนะครับ ที่เราใช้ ในวันนี้เราก็รูดซิปออก ง่ายๆเลยครับในนี้จะมี ตัวล็อก ปลดออกแวบ แวบ แค่นี้เองอันนี้มันโดนลมโดนอะไรนะผมแนะนำ ซื้อเสาเพิ่ม ซื้อเสาเพิ่มไปใส่ให้ตัวเต็นท์อ่ะมันโดนลมแล้วมันไม่กระพือ ผมทำให้ดู ก็ไม่มีอะไรนะครับใส่เข้าไปในรูนี้ แวบ แล้วก็ล็อก แล้วก็ข้างนี้ต่อ เดี๋ยวเอา ชิ้นส่วนนี้อันนี้ซื้อมาจากร้านพวกไทยวัสดุนะมาลองไว้เวลาเราอาบน้ำหรือทำกิจกรรมอะไร น้ำหรือดินจะได้ไม่กระเด็นใส่เท้าเราแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ปุ๊บ เข้าห้องน้ำได้ตัวนี้ก็จะใช้เป็นถุงหรือว่าลูกค้าท่านใดจะใช้เป็นแบบรุ่นอื่นก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกใช้เลยนะครับเราก็นั่งได้ตัวนี้แต่ผมใช้แบบนี้เพราะว่าตัวของ สิ่งของเสียที่ออกจากร่างกายเราเราจะได้ไปทิ้งได้ง่ายไงเรามัดถุงเลยประมาณนี้ อ่าแล้วมันจะมี ซิปอยู่ด้านหลังนะครับ รูดลง หยิบของได้หลังรถหรือจะเปิดอาบน้ำโอเพ่นก็ได้ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกใช้แบบไหน ก็รีวิวก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตัวเต็นท์ห้องน้ำจะค่อนข้างที่ใช้งานง่าย รีวิวแบบง่ายๆเลยครับตัวเต็นท์ห้องน้ำเนี่ย ใช้งานง่ายมาก ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าผู้หญิง ถ้าเรารูดซิปเสร็จก็จะเป็นทรงอย่างนี้เลยค่อนข้างที่ใช้งานง่ายเลย